อ่าเดี๋ยวถ่ายให้กับคุณนนท์ดูนิดนึงปกติยกขาจะไม่เท่ากันใช่ไหม ไอ้ยะ ไอ้ยะนี่คือครั้งแรกที่ยกขาได้เท่ากันใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ไม่เคยยกได้เท่ากันเลย ไอ้ยะ นี่บำบัดครั้งแรกเลยนะครับ เส้นเส้นโลหิตในสมองตีบนะครับขาแขนอ่อนแรงแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแรงเยอะเกินไปกินยาบ้าไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> พอแล้วอย่าไม่ต้องโชว์มากเดี๋ยวมีอะไรพูดถึงคุณนนท์หน่อย
เออ
พูดถึงคุณนนท์หน่อยเป็นไงดีขึ้นไหมมีอะไรดีขึ้นบ้าง
ดีแรงดีมากเลยเพื่อนด้วย กูไม่ตายละ
<laughs> ไม่ได้แล้วมีความหวังแล้วนะครับปกติซีกนี้นะครับที่มีปัญหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แขนขาอ่อนแรงไหนลองยกมือสิครับ ยกมือแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกสบายอ่ะ
ปกติ ยกได้อย่างนี้ไหม
ยกไม่ได้จะเกินครั้งนึงอะครั้งเดียวสองครั้งก็ไม่ไม่ขึ้นแล้วไม่ปวด
แต่นี่เป็นสิบรอบแล้วคือ
เออ
ปวดไหม
ไม่ปวดมีแรงขึ้น
ปกติครั้งสองครั้งนี่เจ็บปวดแล้วใช่ไหม
เจ็บปวดขึ้นยกไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้ยก
เนี่ย
แหมมีการ <laughs> มีการควกโชว์
อ่าจริง
นี่แค่ครั้งแรกอย่าเกินหน้าเกินตาเดี๋ยวหาว่าหมอเก่งเกิน
เนี่ย
เดี๋ยวผมเก่งเกิน
เออมัน มันมันได้จริงเลย มันมาจริงอ่ะ มันแรงมันมาจริง
ปกติมันไม่มีแรงเลยใช่ไหม
ดูตีมีแรงแต่ยกได้ครั้งสองครั้งก็เหนื่อยแล้วก็เจ็บครับเจ็บตรงต้นแขนเนี่ย
ครับ
มันจะยกไม่ขึ้น
แล้วตอนนี้
ตอนนี้มันเห็นทำได้เลยเนี่ย เนี่ย
ปกติไม่เคยได้ขาบ้างขาขอขอขาหน่อยดิ เดี๋ยวเพื่อนนนท์เขาตกใจ ปกติยกอย่างนี้ได้ได้ได้ทั้งทีสองทีหรือว่าได้อย่างนี้ตลอด
อืม ไอ้ยกขึ้นเปไปอย่างเงี้ย
ยกไปจะต้องเป๋ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่เป๋ใช่ไหมมัน
ใช่
control ได้ ไอ้ยะอุ้ย โชว์เพื่อนนนท์นะครับ โอเคยินดีด้วยครับกับสุขภาพใหม่นะครับอย่าลืม สุขภาพยอดเยี่ยม มีชีวิตที่เยี่ยมยอด แต่ถ้าสุขภาพยอดแย่มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมันก็มีความสุขนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับ